ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ข่าวประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนดรุณานุเคราะห์ จังหวัดสมุทรสงคราม และในวันนี้พบกับพี่เอิง เด็กหญิงธันวรัตน์ ทัศนาไทย เป็นผู้รายงานข่าว ในวันพฤหัสบดีที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 โรงเรียนดรุณานุเคราะห์ได้จัดกิจกรรมพิธีไหว้ครู ณ อาคารเรียน 1 ในคาบเรียนที่ 1 ตั้งแต่ระดับประถมวัยถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีบาทหลวงประสิทธิ์ รุจิรัตน์ บาทหลวงเสกสิทธิ์ เล้ากิจเจริญ ซิสเตอร์ละออ ทอลิ้ม ซิสเตอร์อารีรัตน์ พร้อมไพสุข เป็นประธานในพิธี กิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อระลึกพระคุณของครูบาอาจารย์ที่ได้อบรมให้ความรู้แก่ลูกศิษย์ ดังนั้นในทุกๆปีจึงมีการจัดพิธีไหว้ครูขึ้น เพื่อแสดงออกถึงความเคารพบูชาของศิษย์ที่มีต่อครู ความหมายของวันไหว้ครู คือ การที่ศิษย์แสดงความเคารพ ยอมรับ นับถือเป็นครูอาจารย์ อย่างจริงใจว่าท่านเพียบพร้อมด้วยคุณธรรมความรู้ ศิษย์ในฐานะผู้สืบทอดมรดกทางวิชา จึงพร้อมใจกันปวารณาตน รับการถ่ายทอดวิริยะ อุตสาหะ มานะ อดทน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายปลายทางของการศึกษา สิ่งที่ใช้ในการสักการะในพิธีไหว้ครูที่ขาดไม่ได้คือ 1. ดอกเข็ม เป็นสัญลักษณ์ของสติปัญญาหลักแหลม 2. ดอกมะเขือ เป็นสัญลักษณ์ของความเคารพอ่อนน้อม 3. หญ้าแพรก เป็นสัญลักษณ์ของความอดทน 4. ข้าวตอก เป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต
ครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้องก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
นักเรียนทุกระดับชั้นได้จัดทำพิธีไหว้ครูในรูปแบบพานดอกไม้ ธูปเทียน ในปัจจุบันจะตกแต่งไปตามความคิดสร้างสรรค์อย่างงดงามประณีต เพื่อแสดงความตั้งใจจริงของลูกศิษย์ที่มีต่อคุณครู
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาว ล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ
และนี่คือข่าวประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนดรุณานุเคราะห์สามารถติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนได้ทางเพจและ YouTube ของโรงเรียนอย่าลืมกดไลค์
รวมความรักมากล่าวแทบทาง ร้อยดาวเป็น มาลัยมาคล้อง ใจ ครู
กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
สอง มือ ครูที่ทำให้โลกหน้า
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
กลายเป็น